Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำซองผ้าสำหรับใส่เกมพกพากันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นผ้าคัตตอนทีซีนะคะ แผ่นใยสังเคราะห์ ยางยืดกลม เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นออกมาค่ะ ผ้านะคะจะมีทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ ชิ้นงานหลักนะคะ ก็จะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ แล้วก็ซองด้านในแล้วก็ซองด้านหน้านะคะ ก็จะมีขนาดที่เล็กต่างกันลงมาค่ะ ผ้าชิ้นงานหลักนะคะ เราจะตัดออกมาทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ขนาดอยู่ที่ 12.5 คูณ 22 เซนค่ะ จะเป็นผ้าด้านนอกกับผ้าด้านในนะคะ ต่อมาจะเป็นซองด้านใน จะอยู่ที่ขนาด 12.5 คูณ 16 เซนจำนวน 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็ซองด้านหน้านะคะ จะอยู่ที่ขนาด 12.5 คูณ 11.5 เซนจำนวน 1 ชิ้นค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นส่วนของแผ่นใยสังเคราะห์ แผ่นใยสังเคราะห์เราจะตัดให้เล็กกว่าขนาดของผ้าชิ้นงานหลักประมาณ 1 เซนนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 11.5 เซนคูณ 25 เซนจำนวน 1 ชิ้นค่ะ ให้เพื่อนๆตัดมนที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้ด้วยนะคะ พอได้ผ้าและแผ่นใยสังเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำผ้าที่เป็นซองด้านในกับซองด้านหน้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะมาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ซองด้านหน้านะคะ เราจะเอาไว้เก็บของเล็กๆ หรือว่าสอดใส่ของเอาไว้สำหรับพกพานะคะ จะเป็นการ์ดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำขอบด้านบนก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกด้านพลิกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พับลงมาประมาณ 1 เซนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับทบกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในขนาดที่เท่ากันค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เข็มหมุดในการยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันนะคะ และเราก็จะนำไปเย็บให้ชิดกับขอบด้านในแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้เราก็จะทำเหมือนกันค่ะ นำทั้งสองชิ้นนี้ไปเย็บให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำทั้งสองชิ้นนะคะ มาประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ยึดด้วยเข็มหมุดนะคะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเย็บตรงๆแบบนี้นะคะ ลงมาตรงๆ เป็นการแบ่งช่องเอาไว้สำหรับใส่ของค่ะ ต้าก็จะแบ่ง เป็นช่องใหญ่1ช่องแล้วก็ช่องเล็ก2ช่องนะคะ ช่องใหญ่เราจะวัดให้ได้ขนาดอยู่ที่6เซนค่ะ แล้วเราก็ทำ ตำหนิเอาไว้แบบนี้ค่ะ ก็กดดินสอลงไปแบบนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะขีดเบาๆไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้เห็นลายเย็บนะคะ ต่อมาอีก2ช่องนะคะ หรือว่าจะแบ่งเป็น3ช่องก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคน จะดีไซน์เลยนะคะ ส่วนต้าจะแบ่งแค่เป็น2ช่องเล็กค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยเราจะทำการเย็บทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ซองด้านหน้านี้ต้าก็จะเอาไว้ใส่พวกสายชาร์จแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเอาไว้ใส่การ์ดก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ มาที่ส่วนของชิ้นงานหลักกับแผ่นใยสังเคราะห์ค่ะ ในส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ เราจะนำผ้าในส่วนผ้าของผ้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ส่วนของแผ่นใยสังเคราะห์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็พลิกส่วนของผ้าด้านหน้าขึ้นแบบนี้ให้เป็นด้านพลิกนะคะ แล้วก็วางแผ่นใยสังเคราะห์ลงไปตรงกลางชิ้นงานเลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการ กลัดยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ กลัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้าก็จะทำลายเย็บค่ะ วันนี้ต้าจะเย็บเป็นลายตารางเฉลียงแบบนี้นะคะ เราก็จะขีดลงไปบนตัวแผ่นใยสังเคราะห์เลยค่ะ ส่วนของขนาดตารางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 เซนค่ะ เพื่อนๆสามารถกำหนดขนาดได้เองเลยนะคะ หรือว่าจะเลือกลายอื่นๆก็ได้ค่ะ จะเย็บเป็นริ้วตรงก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้าก็จะนำส่วนนี้นะคะ ไปเย็บทำเป็นลายผ้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำชิ้นงานมาประกอบกันค่ะ ก่อนจะไปประกอบชิ้นงานเราจะมาตัดตัวยางยืดกลมกันค่ะ วันนี้จะใช้ความยาวอยู่ที่ 25 เซนนะคะ ให้เพื่อนๆทำการผูกมัดเป็นปมแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด 2 เส้นนะคะ ดึงรูดให้แน่นนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะทำทั้งหมด 2 เส้นนะคะ อันนี้ต้าจะเสริมเป็นสายคล้องพวงกุญแจ เอาไว้สำหรับถ้าอยากจะตกแต่งตัวชิ้นงานให้มีพวงกุญแจห้อย หรือว่าเอาไว้สายคล้องสำหรับถือหรือหิ้วนะคะ ต้าก็จะใช้เป็นการพับเหมือนสายกระเป๋าทั่วไปค่ะ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 คูณ 4 เซนประมาณนี้ค่ะ เราก็จะพับเป็นตัว U แบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมชิ้นงานด้วยการกัดยึด กับเข็มหมุดเอาไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ในส่วนนี้เพื่อนๆจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ อันนี้ต้าเสริมขึ้นมาเฉยๆค่ะ ต่อมาคือชิ้นงานที่เราเย็บเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ให้วางลงไปบนด้านถูกของผ้าชิ้นด้านในค่ะ ให้ชิดกับขอบด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวสายคล้องที่เราเตรียมเอาไว้ วางไว้บริเวณกึ่งกลางของช่องใส่ด้านในแบบนี้ค่ะ เราจะเอาไว้ที่ ช่องด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็ ยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของยางยืดกลม ให้ ปลายของหรือให้ปมของตัวยางยืดกลมอยู่ด้านนอกชิ้นงานแบบนี้นะคะ เราจะวางก็คือ ส่วนนี้นะคะ ส่วนด้านบนนี้เราจะคาด ตรงกลางของตัวเครื่องเกมค่ะ แล้วส่วนนี้นะคะเราก็จะเอาไว้คาดสำหรับฝาปิดเครื่องเกมค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ไม้หนีบผ้าหรือว่าเข็มหมุดก็ได้นะคะ ในการยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ วันนี้ตาจะเลือกเป็นไม้หนีบผ้าเพราะว่าปมเขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ตากลัวว่าจะใช้เข็มหมุดไม่ได้ค่ะ ตาก็เลยจะใช้เป็นการหนีบแบบนี้แทนค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำตัวผ้าที่เราเย็บทำลายเรียบร้อยนะคะ คว่ำด้านถูกลงไปค่ะ แล้วก็หันด้านที่เป็นโค้งมนแบบนี้ขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็วางทับลงไปเลยค่ะ วางให้อยู่กึ่งกลางของชิ้นงานนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ กลัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้บริเวณด้านข้างของชิ้นงานค่ะ ครั้งนี้ตาจะเอาไว้บริเวณส่วนของฝาปิดแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บให้รอบเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการตัดขอบผ้าส่วนเกินออกค่ะ บริเวณที่เป็นเส้นโค้งนะคะ หรือเป็นรอยโค้งเราก็จะใช้กรรไกรตัดแบบนี้เลยค่ะ ให้ชิดกับตัวตะเข็บที่เราเย็บไปแต่ว่าห้ามโดนตะเข็บนะคะ ในส่วนของช่องกับด้านผ้าเราจะไม่ตัดนะคะ เราจะเว้นไปเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องกลับขอบผ้าเข้าด้านในนะคะ ตัดขอบผ้าแต่งขอบผ้าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการกลับด้านผ้าค่ะ หลังจากที่กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ตัวสายรัดก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายคล้องที่ตาเสริมเข้าไปค่ะ ในส่วนของช่องกลับด้านผ้านะคะ ให้เพื่อนๆทำการใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ค่ะ พับขอบเข้าด้านในให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเย็บกันค่ะ เราจะนำไปเย็บนะคะ บริเวณขอบด้านข้างของชิ้นงานรอบชิ้นงานเลยค่ะ ตาจะเย็บเป็นริ้ว2ริ้วนะคะ ติดกันแบบนี้ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาใช้งานกันค่ะ ได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองนำเครื่องเกมมาใส่กันดูค่ะ เราก็จะนำเครื่องเกมนี้นะคะ เข้าไปไว้ในช่องสอดที่1นะคะ ช่องสอดด้านในแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสายชาร์จนะคะ เราก็จะสามารถใส่เข้าไปด้านหน้าแบบนี้ได้ค่ะ แล้วเราก็จะปิด ฝาทับมาแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะปิดนะคะ เราจะรัดด้วยยางยืดรอบแรกก่อนค่ะ แล้วก็ นำยางยืดนะคะ มารัดให้ติดกับตัวเครื่องเกมแบบนี้ก่อน1รอบนะคะ แล้วก็ฝาปิดนะคะ พอดันลงมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอายางรัดเส้นที่2รัดมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างเพื่อนๆสามารถใช้เป็นห่วงคล้องพวงกุญแจนะคะ ในการใส่ เอาไว้สำหรับถือหรือว่าคล้องแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ซองผ้าสำหรับใส่เครื่องเกมพกพาเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของยางยืดกลมเพื่อนๆสามารถดัดแปลงไปเป็นเทปหนามเตยก็ได้นะคะ หรือว่าเทปตีนตุ๊กแกค่ะ เราก็จะได้เย็บเทปตีนตุ๊กแกนะคะ ลงไปบริเวณด้านหน้าชิ้นงานแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้ต้าจะใช้เป็นยางยืดนะคะ เพราะว่าตาไม่ได้มีเทปตีนตุ๊กแกค่ะ เป็นยางยืดก็จะทำให้ส่วนของเครื่องเกมกับตัวซองผ้ากระชับเข้าหากันมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้หลุดยากเหมือนกันนะคะ หากเพื่อนๆต้องการเพิ่มความหนานะคะ สามารถบุตัวแผ่นใยสังเคราะห์ที่หนาขึ้นได้ค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ